เอื้อ เอื้อ <laughs> เบ่งยัง เอื้อ เอื้อบอกไหมเอื้อ ออกไป เอื้อเข่งกังเข่งกังเอื้อ โยกโยกว่าโยกเอื้อ หนึ่งสองเอื้อ <laughs> เอามาแล้วขี้แตกไหมวะอื้อล้นล้นเลยอะแตกไหม แตกไหมโอ้ไม่แตกแตกไหมวะไม่แตกอู้ มาแล้ว <laughs> สุดยอดเลยลูกแดงมันไข่เร็วนั้น เพื่อ เยี่ยมยอดไหม โอเคบายใจแล้วไปได้ไปเดี๋ยวออกข้างนอกไป บายใจแล้วเย้บายใจแล้วไปละลังทั้งวันเลย